เชื่อว่าการที่เรานอนไม่หลับเนี่ยจะเพิ่มโอกาสการเป็นโรคทางระบบหัวใจและหลอดเลือด เช่นเป็นเรื่องของโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจอย่างนี้เป็นต้น แม้แต่อาจจะเพิ่มโอกาสการเสียชีวิตถ้าเรานอนน้อยจริงๆ เรื่องของโรคนอนไม่หลับนะคะ ทุกคนอาจจะเคยมีส่วนตัวก็มีเหมือนกัน มันจะมีบางวันที่เรานอนไม่หลับ ตัวเลขกลมๆ คือถ้าเรานอนไม่หลับเนี่ยเกิน 3 วัน 3 วันต่ออาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นโรคนอนไม่หลับแล้วคือถ้านอนไม่หลับแล้วแล้วเราตื่นมา แล้วมันก็เพลียนะมันไม่สดชื่น รู้สึกเราฟังก์ชันทำอะไรได้ไม่ดี หรือบางคนมีอาการทางกายได้ เช่นตื่นมาปวดหัวนะบางคนมีอาการท้องไส้ปั่นป่วน ท้องผูกท้องเสียอะไรอย่างนี้ก็เจอได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันที่เจอบ่อยที่สุดคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเครียดนะคะหรือเป็นภาวะทางจิตเวช เช่นเรามีความวิตกกังวล หรือแม้แต่มีโรคซึมเศร้านะคะมีความเครียดก็จะทำให้เรานอนได้ยาก อันที่2ก็อาจจะเป็นเรื่องของสุขอนามัยนะคะ บางคนเนี่ยดูทีวีโทรศัพท์นะคะโดนแสงที่ใกล้เวลานอนเกินไป แสงมันจะไปลดการหลั่งของเมลาโทนิน มันก็จะทำให้นอนได้ยากนะคะ หรือว่าเราทานกาแฟ นะคะคาเฟอีนเนี่ยมีอายุอยู่ในร่างกายเนี่ยประมาณ 6 ชั่วโมงงั้นบางคนเนี่ยนอนยากเพราะไปทานกาแฟใกล้เวลานอน หรือว่าใช้เวลาอยู่บนเตียงเยอะเกินไปนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเตียงไม่ได้เป็นที่นอน กลายเป็นเข้านอนบนเตียงก็จะนอนยาก อันนี้เป็นอันที่2เกิดจากสุขอนามัยการนอนที่ไม่ดีนะคะ อันที่3เนี่ยที่เจอบางทีก็เกี่ยวกับเรื่องของโรคทางกายหรือยาที่เราใช้นะยาบางตัวจะทำให้นอนยาก ยาแก้แพ้บางตัวทานแล้วเนี่ยลดการบวมของจมูกบางทีจะทำให้เรานอนยาก หรือว่ายาความดันอะไรบางตัวก็นอนยาก หรือแม้แต่แอลกอฮอล์นะคะแอลกอฮอล์เนี่ยหลายคนทานเพื่อการนอนหลับ แต่พอออกไปจากร่างกายเราแล้วเนี่ยซึ่งใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง กลายเป็นหลับได้ แต่ว่าตื่นขึ้นมาระหว่างคืนแล้วก็รู้สึกว่านอนคุณภาพไม่ดี นอกจากนั้นที่เราจะเจอก็อาจจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นการนอนไม่หลับปฐมภูมิ อันนี้เจอได้ประมาณ 20% นะคะคือเราเป็นโรคนอนไม่หลับจากที่ไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อาจจะกังวลเกี่ยวกับการเข้านอนนะคะ รู้สึกว่าเข้านอนก็รู้สึกไม่สามารถหยุดคิดโน่นคิดนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกนั้นก็จะมีเรื่องของบางคนเป็นโรคนอนไม่หลับตั้งแต่เกิดมาเลยก็เป็นนะคะ ตื่นมาปุ๊บก็จะนอนไม่หลับเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆ อันนี้ก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องในแง่ของกรรมพันธุ์อาจจะเป็นนอนยากในครอบครัวนะคะ เรื่องของโรคนอนไม่หลับนะคะ ว่าจะรักษาได้อย่างไรเนี่ยจริงๆก็คงต้องขึ้นกับว่ามันเป็นจากอะไรก่อน ตัวเลขกลมๆ คือถ้าเรานอนไม่หลับเนี่ยเกิน 3 วัน 3 วันต่ออาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นโรคนอนไม่หลับแล้วและถ้าระยะเวลานั้นมันไม่ถึง 3 เดือนก็เป็นโรคนอนไม่หลับระยะสั้น ถ้ามากกว่า 3 เดือนก็เป็นโรคนอนไม่หลับระยะยาว โรคนอนไม่หลับระยะสั้นเขาจะเรียก adjustment insomnia หรือว่านอนไม่หลับจากการปรับตัว ส่วนใหญ่มันจะมีสาเหตุแต่บางทีเราไม่รู้ เช่นมีความเครียดแอบแฝงนะคะ หรือว่า มีเรื่องของการเปลี่ยน environment ในการนอนหลับอะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะทำให้เรายังปรับตัวไม่ได้ ตามหลักเนี่ยควรจะหายภายใน 3 เดือน มีคนจำนวนหนึ่งเลยตัวเลขเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ชัดเจน ว่าอาจจะจากที่เป็นโรคนอนไม่หลับระยะสั้นนะคะ ร่างกายปรับตัวไม่ได้ กลายเป็นโรคนอนไม่หลับระยะยาว นอนไม่หลับระยะยาว หรือบางคนจะเรียกว่าโรคนอนไม่หลับเรื้อรัง วิธีรักษาเนี่ยก็ขึ้นกับว่ามันเป็นจากอะไรนะคะ เราอาจจะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่จะทำให้เรานอนยากอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หลีกเลี่ยงยาบางอย่างหรือสารบางอย่างโดยเฉพาะสารเสพติด เช่นแอลกอฮอล์หรือการสูบบุหรี่อะไรพวกนี้อาจจะปรับจากส่วนนั้นก่อน หรือว่าถ้าเรามีคิดว่าเรามีความวิตกกังวลเยอะ หรือมีซึมเศร้าเราอาจจะรักษาโรคนั้นควบคู่ไปด้วยนะหรือบางคนมีโรคอื่นๆ ซึ่งทำให้นอนยาก เช่นบางคนเป็นโรคปอด ใกล้เวลานอนก็จะรู้สึกเหนื่อยหอบอะไร อันนั้นก็อาจจะต้องปรับยาในส่วนนั้นให้โรคประจำตัวเนี่ยดีขึ้น ก็จะทำให้นอนได้ดีขึ้น แต่โดยภาพรวมการรักษาเรื่องของโรคนอนไม่หลับระยะยาว การรักษาหลักๆเลยค่ะ คือ CBTI คือการปรับความคิดและพฤติกรรม ก็จะมีหลายๆเทคนิคเลยนะคะ ตั้งแต่1เข้านอนเวลาเดียวกัน ตื่นเวลาเดียวกันทุกวัน เราควรจะเข้านอนเวลาที่เราง่วงนอนเท่านั้น และเวลาถ้าเกิดเราไม่หลับจริงๆ หลักการเนี่ยเราควรจะลุกออกจากเตียงนะคะ เราควรจะสัมพันธ์การนอนกับเตียงเท่านั้น relaxation เทคนิคก็ช่วยค่ะ คือการผ่อนคลายใกล้เวลานอน แนะนำว่าประมาณครึ่งหรือถ้า1ชั่วโมงได้ยิ่งดีเนี่ย ให้ทำอะไรที่เราผ่อนคลายนะคะ ตั้งแต่ทำสมาธิ ฟังเพลง ถ้าสายธรรมะอาจจะฟังธรรมะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะช่วยได้ แต่ให้หลีกเลี่ยงสิ่งที่จะมีแสงเข้าตา มันถ้าการรีแลกซ์โดยการดูทีวี ดูหนังเกาหลี แล้วก็แสงเข้าตาเยอะๆ ดูทีวีโทรศัพท์ iPad นี่อาจจะไม่ดีมาก นอกนั้นหลายๆอย่างก็จะช่วยนะคะ เช่นการทานอาหารให้เป็นเวลานะก็เจอว่านาฬิกาการนอนหลับอะค่ะไม่ได้อยู่ในสมองเราเท่านั้น อยู่ในหลายๆอวัยวะนะคะ เช่นระบบทางเดินอาหาร เพราะฉะนั้นถ้าเราทานอาหารให้เป็นเวลาทุกมื้อนะคะ ก็จะทำให้เรานอนได้ดีขึ้น แต่ต้องไม่ทานอาหารใกล้เวลานอนเกินไปนะ3ชั่วโมงก่อนนอนไม่ควรทานมื้อใหญ่ๆ เพราะมันจะทำให้เกิดกรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็นอนหลับยากนะคะ เราก็ไม่ควรดื่มน้ำมากเกิน 300 ซีซี หรือประมาณแก้วหนึ่ง 1-2 ชั่วโมงก่อนนอน เพราะจะทำให้นอนยากตื่นมาปัสสาวะกลางคืนนะคะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดี แต่เราไม่แนะนำให้ออกกำลังกายภายใน 1-2 ชั่วโมงก่อนนอนนะคะ เพราะเชื่อว่าอุณหภูมิร่างกายเราจะสูงเวลาเราออกกำลัง แล้วมันก็จะทำให้นอนยาก การอาบน้ำก็มีความเกี่ยวข้องนะคะ เจอว่าถ้าเราอาบน้ำใกล้เวลานอนภายใน 1-2 ชั่วโมงเหมือนกันเลยค่ะ เพราะส่วนใหญ่เวลาเราอาบน้ำเนี่ยเรามักจะอาบน้ำที่อุณหภูมิอุ่นนิดนึงนะคะ พออุณหภูมิร่างกายขึ้นด้วยหลักการเดียวกันกับออกกำลังกายเลย มันก็จะทำให้เรานอนยากนะคะ เรื่องของสิ่งแวดล้อมห้องนอนสำคัญ มืดเงียบแล้วก็เย็นนะคะอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะอันที่สองคงเป็นเรื่องของยา แต่ยาเนี่ยอยากจะให้พบแพทย์ที่เชี่ยวชาญว่าส่วนใหญ่แล้ว เราไม่แนะนำให้ทานยานอนหลับเป็นระยะเวลายาว แนะนำว่าการปรับความคิดและพฤติกรรมเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการใช้ยา ผลข้างเคียงน้อยกว่า และผลระยะยาวดีกว่าการใช้ยา โดยเวลาผู้ป่วยมาหาเราเนี่ยเราก็จะซักประวัติอย่างละเอียดนะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีให้ผู้ป่วยนะคะกรอกสิ่งที่เรียกว่า sleep diary นะคะซึ่งจะเป็นฟอร์มซึ่งเขาจะกรอกก่อนเข้านอนแล้วก็ตอนเช้า และอันนั้นเราก็จะได้ข้อมูลมานะคะว่า pattern การนอนหลับของคนไข้เป็นยังไง มีปัญหาอยู่ที่ตรงจุดไหน แล้วก็จะเอาข้อมูลนั้นนะมาปรับตารางการนอนให้กับคนไข้นะคะ ทุกท่านนะคะ ถ้ามีปัญหาโรคนอนไม่หลับ หรือโรคความผิดปกติจากการนอนหลับอื่นๆ ทุกโรคเลยนะคะ สามารถมาติดต่อที่ศูนย์นิทราเวชได้ เรามีแพทย์เชี่ยวชาญทุกๆ สาขาเกี่ยวกับโรคความผิดปกติจากการนอนหลับเลยค่ะ โดยเรามีคลินิกวันจันทร์บ่าย และวันอังคารบ่ายค่ะ ติดต่อมาได้เลยที่ศูนย์นิทราเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ